ซีเรียสแต่ว่าซอซีเรียสตรงที่ว่ามันจะมีกลิ่นท่อ คนมาเบิ่งเลยค่ะภาพวาดทุกคนรู้สึกว่าภาพวาดมันเปลี่ยนไปไหมคะภาพวาดอันเนี้ยมีคนให้พี่ชินมานะคะบอกว่า อันนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปคุยกันข้างใน ตรงนี้เป็น บ้านที่รีโนเวทใช่ไหม แล้วก็ทำตรงนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าใช่ไหมคะแล้วก็ห้องนั่งเล่นค่ะแต่ส่วนใหญ่จะเก็บเสื้อผ้าซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วเรื่องมันมีอยู่ว่า แล้วเข้ามาข้างในก่อนนะคะตรงนี้ก็เป็นห้องนอนซอกับพี่ชินนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในอีกนะคะอันนี้ซอใช้เป็นเลนส์วายนะมันจะดูกว้างๆหน่อยค่ะอันนี้ เลนส์ปกติ เอาเลนส์วายดีกว่า นี่นะคะห้องพระซอค่ะทุกคน แล้วก็ซอจะมาบอกว่าวันนี้จะทำการย้ายหิ้งพระนะคะออกไปไว้ข้างนอกค่ะเพราะว่าเวลาที่ จุดธูปใช่ไหมคะ ก็จะต้องเปิดหน้าต่างเพื่อระบายกลิ่นธูปค่ะเก็บตรงนี้จะเป็นห้องน้ำค่ะแล้วมันก็จะมีแบบถังที่อยู่ข้างล่างนะคะบางทีจะมีกลิ่นพวกน้ำเสียน้ำอะไรค่ะที่มันอยู่ในท่อค่ะมันลอยเข้ามาในห้องค่ะนี่มันลอยผ่านหน้าต่างเข้ามาในห้องพระ อยู่บ่อยครั้งก็เลยรู้สึกว่าอยากจะย้ายห้องพระนะคะ เอาไปไว้ตรงนี้ค่ะทุกคนออกมาเลยเอามาไว้ตรงนี้ <laughs> เอาไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือเราจะเข้าห้องมาใช่ไหมอันนี้เปิดประตูก่อนนะคะ เราเข้าบ้านมาปุ๊บเปิดประตูหน้าบ้านเข้ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับพระเลยค่ะเวลาอะไรไม่ดีเข้ามาพระท่านก็จะเห็นก่อนแล้วก็จะปะทะก่อนแล้วก็จะไล่ออกไปก่อนเลยนะคะท่านก็จะอยู่ประจำหน้าบ้านตรงหน้าบ้านจะดีมากเลยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเปลี่ยนใจนะคะเอาท่านออกมาไว้ตรงหน้าบ้านนะคะตรงเพราะว่าท่านอยู่ลึกเกินไปค่ะนี่ ซอกับพี่ชินก็นอนตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วท่านก็อยู่ลึกเกินไป แล้วลึกเกินไปไม่เท่าไหร่ไม่เป็นไรซอไม่ซีเรียสแต่ว่าซอซีเรียสตรงที่ว่ามันจะมีกลิ่นท่อลอยเข้ามาเวลาที่เราเปิดหน้าต่างอันนี้ค่ะแล้วซอก็จะเอาเสื้อผ้าที่อยู่ตรงนี้นะคะ เอาเข้าไปเก็บไว้ในห้องพระตรงนี้แทนค่ะตรงนั้นก็ได้บอกพระของซอเรียบร้อยแล้วนะคะจุดธูปบอก ปู่บอกย่าบอกเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะว่าลูกน่ะจะย้ายท่านออกไว้ตรงนี้นะ นะคะ พอซอบอกปุ๊บซอก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าซอบอกว่าถ้าซอจะย้ายท่านออกมาไว้ตรงนี้ ถ้าท่านชอบท่านโอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างมันราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัดนะคะ แล้วพอซอพูดเสร็จใช่ไหมคะ หลังจากนั้นมา ซอก็จะรู้สึกแบบอยากย้ายท่านเร็วๆทุกวันเลยค่ะ ก็รู้สึกเหมือนแบบใจเรามันก็ เหมือนมัน feel มันชิลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่มีอะไรแบบติดขัดภายในหัวใจก็เลยรู้สึกว่าท่านก็คงจะมาบอกว่าโอเคโอเคได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะย้ายเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา ลงมือจัดหิ้งพระกันใหม่นะคะ ก่อนอื่นซอก็จะมาเก็บการ์ดก่อนเลยนะคะ ซอเก็บการ์ดอยู่ดีๆแล้วไปเจอช่อดอกไม้ช่อหนึ่งที่พี่ชินซื้อให้เมื่อปีที่แล้วค่ะ ในวันครบรอบ 6 ปีที่เรารักกันคบกันนะคะ เก็บไว้นานมากจนมันแห้งมันกรอบกลายเป็นผงฝุ่นอยู่ตรงชั้นวางค่ะทุกคนแต่ยังไม่กล้าทิ้ง
วันนี้จะเตรียมทุกอย่างรอ แล้วพรุ่งนี้เป็นวันดีค่ะพรุ่งนี้ฤกษ์ดีมากๆนะคะ ก็ถึงจะย้ายพระนะคะ ทั้งหมดตอนเวลา9โมงเช้าเอาออกไปไว้ที่ใหม่ค่ะซอก็เลยจะมาทำหิ้งรอนะคะก็คือหิ้งข้างนอกค่ะซอซื้อหิ้งมาใหม่ด้วยนะทุกคนก็คือหิ้งของซอคือเป็นชั้นที่เราจะเอาพระใส่นี่แหละค่ะซอก็ได้พระมานะคะ จากที่บ้านตอนกลับบ้านก็เอาพระมาขนพระมาแล้วก็มี FC เอาให้ซอด้วยนะคะ ก็เก็บไว้ก็ได้เยอะมากเลยค่ะ มีพระเยอะมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้หิ้งอันนี้ก็เล็กค่ะเล็กรู้สึกว่าเล็กมากก็เลยซื้อหิ้งอันใหม่มาให้ท่านนะคะเดี๋ยวซอจะพาทุกคนออกไปแกะนะแต่วันนี้เดี๋ยวแต่ว่าตอนนี้ซอจะวัดก่อนเพราะว่าซอจะย้ายอันเนี้ยออกไปข้างนอกใช่ไหมแล้วต้องวัดก่อนว่าอันนี้ความสูงมันอยู่เท่าไหร่แล้วเพราะว่าวันนี้ซอจะให้พ่อปู่นะคะขึ้นหิ้งไว้รอค่ะก็คือขึ้นหิ้งรอปุ๊บแล้วเราก็จะต้องวัดอันนี้ด้วยเราจะได้กะออกว่าหิ้งควรจะเอาไว้ระดับไหนนะคะเนาะก็จะมาวัดกันก่อน ไม่เอาซอรู้แล้ว คือซอไม่ต้องวัดวันนี้ ซอเปลี่ยนใจแล้วค่ะก็คือพระเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยย้ายท่านพรุ่งนี้ตอนเวลา9 โมงเพราะว่าพรุ่งนี้ฤกษ์ดีใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเราสามารถย้ายออกไปก่อนได้นี่นาเนาะไม่เป็นอะไรหรอกเนาะทุกคนเดี๋ยวซอยกมือบอกท่านค่ะโอเคไม่ต้องวัดแล้วก็คือถ้าเราย้ายอันเนี้ยออกไปไว้ปุ๊บเราจะกะได้เลยค่ะว่าหิ้งอันใหม่ที่เราได้มา มันจะต้องอยู่ประมาณไหนให้มัน match กับอันนี้นะคะก็นั่นแหละเราไม่ต้องไปวัดแล้วนะคะตอนแรกซอกะว่าซอจะวัดไว้ก่อนแล้วก็เอาของก็คือเอาจินตนาการปลอมๆนะคะเอาจินตนาการไปตั้งสมมติไว้แทนว่าโอเคสมมติว่าอันนี้ย้ายไปอยู่ตรงโน้นสูงประมาณนี้กว้างประมาณนี้วางไว้จุดนี้โอเคนั้นหิ้งใหม่เราก็จะติดไว้ตรงนี้นะตอนแรกคิดไว้อย่างนี้ค่ะแต่ว่าเปลี่ยนใจละซอจะเอาอันนี้ออกไปเลยเนาะทุกคนโอเคเอาแบบนี้แหละทุกคนพวงมาลัยค่ะตอนที่กลับไทยกับพี่ชินเมื่อปีที่แล้วใช่ไหมคะก็เอามาจากวัดแขกนะคะนี่ยังอยู่นะทุกคนไม่กล้าทิ้งไม่กล้าทิ้งพามบอกว่าไหว้เสร็จให้เอากลับบ้านไปด้วยแล้วรู้สึกว่ามันเป็นของดีนะคะก็เลยเอามาด้วยค่ะเนี่ยดูสิยังเก็บไว้อยู่เลยค่ะ เดี๋ยวต้องไปเรียกพ่อก่อนค่ะเพราะว่าพ่อปู่นะอยากทำมากๆพ่อปู่อยากช่วยมากเลยค่ะแล้วซอก็ตั้งใจว่าอยากให้พ่อปู่นะทำหิ้งพระให้เหมือนเดิมหิ้งพระของซออันเก่านะคะพ่อก็ทำให้ค่ะก็เลยรู้สึกว่าอันนี้ก็อยากให้พ่อช่วยทำเพราะว่าพ่อปู่เป็นผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะการขึ้นหิ้งพระการมีส่วนร่วมในการทำหิ้งพระก็จะดีมากๆค่ะก็เลยจะไปเรียกพ่อปู่มาช่วยทำค่ะแล้วพ่อก็ชอบมากๆค่ะเดี๋ยวพาไปหาพ่อปู่นะคะมาในห้องซอใช่ไหมซอก็จะพาทุกคนเดินไปแบบนี้นะคะเดินไปตรงนี้ก็จะเป็นห้องพ่อปู่มิยาค่ะเปิดประตูเข้าไปเลยห้องมันเชื่อมกันค่ะแล้วก็มองหาพ่อปู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนเห็นแล้วค่ะทุกคนเห็นแต่เท้าอาบจีอาบจีทว่าจะเสีย มาแล้ว พ่อมาแล้วจ้าพ่อชอบมากๆพ่อถามตลอดว่าจะทำตอนไหนเรียกพ่อนะพ่อบอกตลอดไปเรียกมาแล้ว 서연 방 창문가 냄새 와요. 아미타 안 좋아. 그래서 여기 이사. 그러니까 여기 우리 집 문
음,
나빠와요. 아미타 불 봤어? 나가 이 렇 게 <laughs>
못 들 어 와.
ซอก็พูดไปกับพ่อปู่อย่างนั้นแหละค่ะทุกคนอธิบายเหตุผลให้พ่อฟังก่อนนะคะพ่อจะได้รู้ว่าซอกำลังทำอะไรนะคะแต่จริงๆอ่ะพระเราไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนของบ้านตรงที่เราสะดวกนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าท่านมีอยู่จริงและท่านอยู่จริงนะสิ่งไม่ดีไม่ว่าจะเข้ามาทางไหนประตูไหนนะคะท่านก็ดูแลปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านได้ทั้งทุกทิศทุกทางนะคะไม่จำเป็นว่าต้องแค่หน้าบ้านหรอกเนาะทุกคนค่ะแต่ว่าซอเนี่ยรู้สึกว่าห้องเนี่ยมันตรงนั้นมันมีกลิ่นเฉยๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าเอามาไว้หน้าบ้านดีกว่าแล้วก็ได้ยินคนบอกว่าเอาพาไว้หน้าบ้านก็จะดีด้วยค่ะนะคะแต่ถ้าใครไม่สะดวกเอาไว้หน้าบ้านเอาไว้ตรงไหนก็ได้นะทุกคนเอาที่เราสะดวกและสบายใจเรานะคะ ทำอะไรต้องสะดวกและสบายใจเรานะคะแค่นั้นเองค่ะ
엄마 예뻐요, 엄마?
어, 예쁘다.
2cm, 한 5mm 모자 라
엄청 예뻐요?
ต่อนะคะทุกคนคราวนี้ซอก็จะย้ายโต๊ะทำงานเมื่อก่อนมันก็อยู่แถวนี้แหละค่ะแต่ว่าซอได้ย้ายเข้าไปในห้องพระแล้วก็นั่งทำงานในห้องพระนะคะรู้สึกว่ามันเงียบสงบดีค่ะแต่คราวนี้เราจะเปลี่ยนห้องพระเป็นห้องเสื้อผ้าเนาะก็เลยเอาโต๊ะทำงานออกมาไว้ที่เดิมค่ะเอาออกมาไว้เฉยๆแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้นั่งค่ะนานๆนั่งทีนะคะส่วนใหญ่จะไปนั่งตัดคลิปที่ร้านอาหารซะมากกว่าเพราะว่าตัดไปด้วยนั่งเฝ้าร้านไปด้วยวันนี้ซอกะว่าจะจัดให้เสร็จทุกอย่างนะคะทุกคนย้ายของให้เรียบร้อยค่ะแต่สุดท้ายซอก็หมดแรงค่ะทุกคนเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะกินแต่น้ำค่ะเวลาจัดของในบ้านทีไรนะคะทำความสะอาดพวกนี้แหละจะไม่ค่อยอยากไปกินอะไรเลยนะคะกลัวอารมณ์มันไม่ต่อเนื่องค่ะกลัวกลับมาแล้วขี้เกียจนะคะและนี่ก็คือเช้าวันใหม่นะคะก่อน9โมงเช้าค่ะซอก็รีบมาเคลียร์ก่อนเลยนะคะหิ้งพระปัดฝุ่นจัดดอกไม้ให้ท่านและพอถึง9โมงซอก็รีบนำพระพุทธรูปแล้วก็เทพนำออกมาวางที่หิ้งใหม่เลยนะคะพระชั้นหนึ่งเทพชั้นหนึ่งนะคะส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นฝั่งของปู่กับย่าค่ะปู่ศรีสุโธย่าศรีประทุมมาได้อยู่ฝั่งนี้นะคะส่วนราคาหิ้งพระนะทุกคนชิ้นละ800บาทค่ะ2ชิ้นก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ
레오
พี่ชินไปเจอดอกไม้นะคะพี่ชินบอกว่าเอาไปทิ้งได้แล้วมันเป็นผงซอก็เลยบอกว่าอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะพี่ชินบอกให้ถ่ายรูปเก็บไว้ดูเอานะคะเพราะว่ามันเป็นฝุ่นแล้วค่ะและซอก็จะมาทำตรงนี้นะคะช่วยกันค่ะก็คือทำหิ้งให้กับการ์ดใหม่นะคะ
Korea 레오 อันนี้การ์ดจัดเสร็จแล้วนะคะการ์ดสวยมากเลยค่ะแล้วคราวนี้นะคะก็จะมาทำอันนี้ต่อค่ะ เอารูปขึ้นไปติดตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่เป็นภาพวาดเดี๋ยวสิพาทุกคนมาเบิ่งนี้ค่ะภาพวาด ทุกคนรู้สึกว่าภาพวาดมันเปลี่ยนไปไหมคะ ภาพวาดอันเนี้ยมีคนให้พี่ชินมานะคะ บอกว่าดีมาก มันจะมีต้นไม้มีต้นไม้มีแม่น้ำแล้วก็มีหินมีดิน แล้วก็มีพระอาทิตย์ขึ้น รูปนี้ก็คือแบบชีวิตดีนะคะพี่ชินบอกว่าเป็นรูปที่ดีมีครบทุกอย่างมีทั้งน้ำต้นไม้แล้วก็ก้อนหินแล้วก็พระอาทิตย์นะคะ แต่ว่า ซอนอะมาขนลุกกับอันนี้ค่ะ อันนี้ตอนแรกทุกคนเห็นลายเส้นอันนี้ไหมอันนี้คือลายเส้นที่ซอเพิ่งวาดขึ้นมาค่ะนะคะ ตอนแรกนะคะวาดมามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่เป็นโขดหินแบบนี้ แบบนี้ปุ๊บแล้วก็เป็นโขดหินแบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ค่ะ ลายเส้นอันเนี้ยคือซอเพิ่งมาเติมลงไปค่ะ เพราะว่าซอกลัวนะคะซอมีความรู้สึกว่าเหมือนคนอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้คือขาของคน แล้วอันนี้คือหัว คือคนไม่มีหัว ค่ะซอก็เลยมีความรู้สึกว่ามันอ่ะไม่เหมือนก้อนหินเลย ก็เลยเอาปากกาเมจิกนะคะมาวาดเติมเข้าไปค่ะใส่ตรงนี้เข้าไปใส่ตรงนี้เข้าไปแล้วก็ใส่ตรงนี้เข้าไปค่ะ ให้มันกลืนกลินให้มันแบบให้ความแบบว่าเป็นรูปคนนั่งแล้วไม่มีหัวมันหายไปค่ะ แล้วตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนโขดหินเลย ตอนแรกมันไม่เหมือนเลยนะคะ ตอนนี้กลายเป็นโขดหินของแท้ เวลามองดูก็ไม่ต้องคิดมากค่ะเมื่อวานพี่ชิโน่เบิงตกใจค่ะโอ๊ยเกิดอะไรขึ้นทำไมเอาปากกาเมจิกมาวาดรูปของพี่นะครับ
ฮ่าแต่สุดท้ายก็ฟังเมียเหมือนเดิมนะคะ ฟังเมียชีวิตดีจ้าชีวิตคุณจะเจริญขึ้นนะคะคุณชินแม่ย่าก็ยกนิ้วโป้งให้นะคะ บอกว่าที่โล่งน่านั่งเหมือนร้านกาแฟเลยนะคะ ส่วนเครื่องออกกำลังกายตัวนี้ก็ยกกลับมาไว้ห้องพ่อปู่แม่ย่าเหมือนเดิมค่ะ
ห้องคนแก่ก็จะเต็มไปด้วย ขนมหยุกยาน้ำผอกน้ำผึ้งยานงยานวดแล้วก็เสื้อผ้ากระป๋องกระเป๋าผ้ามงผ้าม่านนะคะ พูดให้ดูเยอะนี่นะคะนี่ พ่อปู่แม่ย่าก็จะอยู่ตรงนี้นะคะนี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่นของพ่อปู่แม่ย่านะคะมีหมวกเห็นไหมแฟชั่นก็มานะคะแฟชั่นหมวกนะคะเปลี่ยนทุกวันใส่ทุกวันฤดูนี่แล้วก็เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องพ่อปู่ปู่ก็ดูทีวีอยู่ค่ะห้องนอนพ่อปู่ดูทีวีแล้วก็อันนี้เก้าอี้นวดนะคะเป็นห้องอะไรไม่รู้เป็นห้องนอนแล้วก็มีห้องออกกำลังกายด้วยค่ะมีห้องเก้าอี้นวดด้วยนะคะแล้วก็ดูทีวีค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะมีประตู2อันประตูแรกคืออยู่ข้างนอกแขกสามารถเข้าได้กับประตูที่2อยู่ข้างในห้องนะคะอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ค่ะเป็นอันนี้ก็ประตูห้องน้ำเหมือนกันแต่ว่าเป็นห้องน้ำเดียวกันแต่มี2ประตู ถ้าสมมติว่าซอเข้าห้องน้ำใช่ไหมซอปิดประตูแค่อันนี้อันเดียวไม่ได้นะซอต้องปิดฝั่งนั้นด้วยค่ะเพราะว่าซอเคยแล้วซอเข้าซอปิดแค่อันนี้อันเดียวฝั่งนั้นมันก็ปิดเหมือนกันแต่ซอไม่ได้ล็อกนะคะแม่ย่าเดินเข้ามาค่ะก็คือเข้าห้องน้ำ2คนได้เลยทันทีนะคะ เราก็ต้องล็อกค่ะจังชิน มุ่นทุกเกเซ ส่วนของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะวู้งามเด้พระอาจารย์สวยแบบนี้เราก็ไม่อยากไปใส่ค่ะก็อยากนั่งแต่อยู่แถวนี้แหละ
เป็นไงบ้างคะทุกคน โล่งสบายน่านั่งไหมคะ พอเข้ามาในห้องนอนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องนอนซอกับไอชินจ้า มีผ้าม่านด้วยนะคะผ้าม่านกันแสงไฟ มุมนี้นี่ค่ะ มุมนี้ก็น่านอน แล้วก็เห็นรูปไหมคะทุกคนรูปอันนี้นะคะ กว้างมากเลยนะ แล้วก็รูปปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาก็อันกว้างมากเลยค่ะ แต่ซอก็พยายามยัดใส่กระเป๋าเดินทางจากเมืองไทยนะคะ มาเกาหลีค่ะ เมื่อปีที่แล้วกับพี่ชินค่ะ แล้วก็ อันนี้ห้องเสื้อผ้าค่ะ คราวนี้เวลาที่เราจะใส่เสื้อผ้านะคะ ไม่ต้องเดินออกไปที่ห้องรับแขกตรงนั้นแล้วนะคะ ไม่ต้องเดินไปเดินมานะคะ เสื้อผ้านี่อยู่ทุกจุดเลยค่ะ เราเอาเสื้อผ้ามารวมไว้ตรงห้องนี้ห้องเดียว จะใส่จะถอดเสื้อผ้าให้จบที่ห้องนี้ห้องเดียวค่ะทุกคน ส่วนลิ้นชักนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูค่ะ อันนี้เป็นลิ้นชักหมวกนะคะ แล้วก็ผ้าพันคอ แล้วก็ลิ้นชักอันนี้ไม่อยากเปิดเท่าไหร่ค่ะ เป็นเสื้อยืดของพี่ชินค่ะ แกนะชอบใส่ลูกเหม็นเข้าไปข้างในค่ะ ที่แบบว่าใส่เข้าไปแล้วมันจะกลิ่นเหม็นๆน่ะ ทุกคน ที่แบบป้องกันแมลงสาบ ป้องกันแบบไม่ให้ผ้าเรามันเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ซอก็ไม่ให้พี่ชินใส่ให้ของใส่ของซอนะคะ ให้แกใส่แค่ของแกคนเดียวค่ะ เพราะว่าซอไม่ชอบกลิ่นของมันค่ะ มันเวียนหัว เดี๋ยวพาทุกคนมาดูอันนี้ค่ะ มีใครเป็นเหมือนซอไหม ใช้เครื่องรีดผ้าอันนี้แล้วกลัวค่ะ ซอไม่เคยใช้นะคะ พี่ชินซื้อให้ค่ะ พี่ชินบอกว่าใช้ดี พอซอเอามาใช้นะซอละกลัวไหม ก็คือว่ามันจะมีแรงดันน้ำนะคะ พุ่งออกมาเป็นไอน้ำนะแรงๆร้อนๆนะคะ แล้วมันทำให้ผ้าเราอ่ะหายยับใช่ไหมคะ แล้วขณะที่ซอจับหัวนี้อยู่อะซอก็นึกกลัวว่ามันจะแบบเผลอแบบหันมาโดนแขนตัวเอง แล้วก็หลุดมือโดนแข้งโดนขานะคะ ก็คือความร้อนจากไอน้ำอะค่ะ แล้วจับรีดอยู่ดีๆ ถ้าสายมันหลุดขึ้นมาทำยังไง ไอน้ำพุ่งใส่ตัวเราทำยังไงนะคะ รีดไปก็กลัวไปนะคะ สรุปว่าเซารีดเลยค่ะทุกคน มันก็ตั้งอยู่จังซี่ล่ะ บักหลายปีแล้วนะคะ 2 ปีแล้วมั้ง ไอ้เครื่องรีดตรงเนี้ยค่ะ เพราะว่าซอไม่กล้ารีดจ้ะทุกคนเอ้ย เสียดายแฮงตรงนี้ก็เป็นชั้นนะคะ
และตรง
เป็นตู้เก็บถุงเท้าค่ะ เมื่อก่อนคิดว่าโอเค เราจะใส่ถุงเท้า เราก็ต้องไปใส่ตรงหน้าประตูบ้านนะคะ เวลาเข้าออกก็จะได้สะดวกนะคะ กว่าจะแต่งตัวเสร็จนะคะ ถุงเท้าอยู่มุมนึง เสื้อผ้าอยู่มุมนึงค่ะ คราวนี้นะคะ เราจัดทุกอย่างไว้ในห้องเดียวกันหมดเลยค่ะ แต่งตัวให้เสร็จในห้องนี้แล้วก็เดินออกไปทำงานเลยจ้า ที่ซอกำลังจับให้ทุกคนดูอยู่เนี่ยก็คือว่าทุกคนเป็นเหมือนกันไหม เวลาซักถุงเท้าข้างนึงมันชอบหายค่ะ เนี่ยแล้วซอก็เลยเอามาเก็บไว้ในตะกร้าสีส้มๆไว้ค่ะ เผื่อวันนึงเจอคู่ของมันนะคะ หันมาทางด้านขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนี้คือผ้าเช็ดตัวของคนเกาหลีนะคะ คนเกาหลีใช้ผ้าเช็ดตัวผืนเล็กเท่ากับใบตองแบบนี้ ซอเคยโดนแม่ย่าหลอกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือแม่ย่าชอบชวนซอไปซาวน่าใช่ไหม แต่ว่า ซอน่ะไม่อยากไป เพราะว่ามันต้องถอดเสื้อผ้านะคะ ก็เลยอายค่ะ แต่แม่ก็ชวนบ่อยบ่อยมากนะคะ พอหลังๆเนี่ย ถ้าซอไม่ไปแม่ก็ไม่ไปเหมือนกันค่ะ คราวนี้ซอก็กลัวว่าแม่ย่าจะไม่ได้แช่น้ำร้อนค่ะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนค่ะ แล้วซอก็เลยถามแม่ย่าว่าข้างในมีผ้าขนหนูไหมแม่ แม่ย่าก็เลยบอกว่าข้างในมีผ้าขนหนูลูกไปเลยไม่ต้องกลัวเขามีผ้าขนหนูให้ซอไปถึงแค่นั้นแหละ ผ้าขนหนูผืนเล็กเท่ากับใบตองเลยค่ะทุกคนห่ออะไรปิดอะไรไม่ได้เลยนะคะ ซอนะเขินมากซอเดินเข้าไปมีแต่คนไม่ใส่เสื้อผ้าค่ะ เดี๋ยวแม่ย่าพาไปซาวน่าอีกในช่วงหน้าหนาวแล้วซอจะเล่าบรรยากาศให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนไปด้วยนะคะ ส่วนประตูหน้าต่างอันนี้นะคะ ก็ไม่ต้องเปิดแล้วค่ะ เพราะว่าซอไม่ได้จุดธูปไหว้พระแล้วนะคะ ปิดไว้ตลอดเลย เพราะเดี๋ยวถ้าเปิดไว้เดี๋ยวกลิ่นมันจะเข้ามาข้างในค่ะ เดี๋ยวเดินมาดูห้องนอนอีกรอบนึงนะคะ ซอติดม่านด้วยนะคะ เป็นม่าน บังแสงค่ะ เวลาที่แบบเรานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่เตียงนะคะ ไฟมันส่องตา เราไม่อยากปิดไฟ ซอเป็นคนไม่ชอบปิดไฟนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นกลางวันนะ จะไม่ชอบปิดไฟค่ะ ไม่ชอบแสงแบบสลัวสลัวมันดูรู้สึกแบบอึมครึมเหงาๆนะคะ ไม่ชอบค่ะ ชอบความสว่างนะคะ กลางวันอ่ะ จะไม่ชอบให้มันมืดค่ะ แต่ว่าซอก็แสบตานะคะ ซอก็เลยเอาม่านมากั้นไว้ค่ะ แล้วก็มีกั้นไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ตรงปลายเท้าด้วย เพราะว่าเวลาเปิดห้องน้ำมานะคะ ไม่อยากเจอห้องน้ำค่ะ เราไม่มีห้องกั้น เราก็แค่ติดม่านไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็กั้นระหว่างเตียงนอนกับห้องน้ำค่ะ ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนนะคะ แบบนี้เลยจ้า พี่ชินบอกว่ารู้สึกอึดอัดว่าซั่นแล้วว่า <laughs> ผมรู้สึกอึดอัดว่าซั่น <laughs> ก็ไม่อึดอัดหรอกทุกคน มันก็เปิดได้ไง มันก็เปิดได้รูดได้อะไร ตอนที่พี่ชินนอนเล่นโทรศัพท์อยู่เตียงค่ะ แล้วซอรูดม่านบังแสงให้ แกบอกว่า อุ๊ย ขอบคุณครับว่าซั่น แสดงว่าสบายตาขึ้นค่ะ ของตกแต่งห้อง ของใช้สอยทุกอย่างในบ้านนะคะ มากกว่า 50% ก็มาจากพี่ติ๊กนะคะ จาก FC จนกลายเป็นพี่สาวท่านหนึ่งนะคะ ที่ส่งของมาให้น้องนุ่งใช้กับครอบครัวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่ติ๊กที่อเมริกา กับครอบครัวของพี่ติ๊กที่นั่นด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซอก็จะมาเก็บน้ำเต้านะคะ รื้อสวนค่ะ เพราะว่าเข้าหนาวแล้วนะคะ แม่ย่าก็จะปลูกผักลงในเฮาส์นี้ ก็เลยจะมารื้อผักหน้าร้อนออกค่ะ เพื่อที่จะเอาผักหน้าหนาวลงมาปลูกกันนะคะ พ่อปู่ก็ไถสวนนะคะ แม่ย่าจะเอาเมล็ดผักกาดขาว ผักสลัด ผักกาดหอม ผักกาดขิวมาหว่านตรงนี้ค่ะ ส่วนซอกำลังเก็บต้นขึ้นช่ายออกค่ะ แล้วก็มาปลูกตรงมุมเฮาส์นะคะ เพื่อหลบรถไถค่ะ ต้นขึ้นช่ายก็จะทนหนาวนะคะทุกคน ช่วงนี้นะคะ มะนาวก็จะมีราคาถูกค่ะ ซอก็เลยซื้อมาเก็บไว้ เอาไว้กินในช่วงหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาวมะนาวแพงมาก 3-4 ลูก 200 บาทนะคะทุกคน เก็บใส่ขวดตั้งแบบนี้เลยค่ะ ฝาตู้เย็นของเราอีกด้านหนึ่งอ่ะมันจะสูงเนาะทุกคน ถ้าเราเก็บอะไรที่มันเตี้ยๆ พื้นที่ตรงข้างๆอ่ะมันก็จะใส่ของได้น้อยค่ะ ซอก็เลยเอาใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะ เวลาจะเอาออกมาใช้ก็แค่เอามาวางไว้ข้างนอกนะคะ ถ้าใจร้อนหน่อยก็ใส่ไมโครเวฟค่ะ เพื่อให้มันหายเป็นน้ำแข็งนะคะ แล้วก็มะนาวมาใช้ได้ปกติเลยค่ะ วันนี้เป็นวันเกิดเพื่อนพี่ปังยิ้มนะคะ ก็เลยพากันมากินเลี้ยงฉลองที่ร้านค่ะ ไปเก็บโต๊ะพี่ปังยิ้มกับเพื่อนๆกันค่ะ
โอ้เทมากกินเหล้าเยอะมาก
ชุดไก่ต้มสมุนไพรพร้อมเครื่องเคียงซ้ายขวา และแถมข้าวต้มด้วย 1 ชุดนะคะ ชุดนี้ในราคา
เครื่องเคียง
1,400 บาทนะคะ เครื่องเคียงหมดแล้วเติมฟรีได้ไม่อั้นค่ะ
บ๊ายบาย
พี่ปังยิ้มกับเพื่อนๆกินเหล้าค่ะ ก็เลยไม่ได้ขับรถมานะคะ
โอ้น่ากิน
พวกเราก็เลยออกมาส่งพี่เขาในตลาดค่ะและซองก็แวะมาซื้อช็อกโกแลตปั่นกินค่ะ
นี่ไงพวกของ เดี๋ยวรอก่อน
ซอชอบช็อกโกแลตปั่นมากๆเลยนะคะ ร้านนี้เป็นร้านเพิ่งมาเปิดใหม่ค่ะ ก็เลยมาลองของสักหน่อยว่าแซ่บบอแซ่บอยู่จ้าทุกคนสำหรับ EP นี้ซอและครอบครัวขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ใน EP ถัดไปนะคะ คืนนี้นอนหลับฝันดีนะคะ รักทุกคนนะ